어, 패터 왔다. สวัสดีค่ะ. 오늘 매주 수요일날 모임이 있는데 한 달에 한 번은 온사이트로 그리고 세 번은 줌으로 기도 모임을 합니다. 그래서 저희는 오늘 크리스피 사왔어요.
짜잔. 근데 맨날 모일 때마다 크리스피를 저희가 사와가지고 아짠 크리스피가 될 것 같아요.
아짠 도넛이에요. 아짠 도넛.
아짠 도넛.
สวัสดีค่ะ. 주도.
こんにちは
こんにちは.
아, 안녕하세요.
안녕하세요.
อ่า こんにちはไม่ได้แล้วค่ะ
어, สวัสดีค่ะ.
กินข้าวด้วยกัน
เฮ้ยเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่
เราลดคะแนนใหม่เร็ว
ทำไมใส่มาสก์
ผู้ชนะนี่คือ
ทำไมใส่มาสก์
คือพี่กับพ่อใช่ไหม
โอ้หมูปิ้งข้าวเหนียว
โอ้ย맛있겠다. 나 먹을래.
ชอบ
ใช่ค่ะ กินไหมคะ
ไม่ได้
어. 오. 이 หมูปิ้ง 맛있어
แต่ว่าแต่ว่าต้องพูดสองพยางค์นะ
그지?
ข้าวเหนียวนะบอกเลย
어, 나 같이 먹자. 나, 어.
ขอบคุณมากครับหมูปิ้ง and ข้าวเหนียวผมชอบมากเลยนะครับ
แต่ว่าเออเออเราจะเล่นเกมที่แบบว่าบอก alphabet ใช่ไหมอย่างเช่น A กับ B แล้วก็แบบว่าต้องมีตัว A แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว B อ่ะส่วน P ที่พลอย
엠피? 엠피?
เมเปิล
오, 암.
เย้มาแล้วมี
아, 메이플.
ต่อไป
นับตอนไหนวะเนี่ย
ตัวอะไร F ฟินแลนด์นะคะ กับตัว T ไทยแลนด์
ฟุตบอล
เอฟ ที Thailand
เมื่อกี้ผมฟุตบอลเหมือนกัน
โอเคคะแนนออกมานะคะ
ก๊อฟชนะเลย
พี่ก๊อฟชนะ
จริงเหรอ
F ไอ เอฟ ที ไอแลนด์
음.
ที่สองนะคะ
ใช่เมื่อกี้ผมก็พูดฟุตบอล
เอฟ ที ไอแลนด์ 저쪽에서 너를
눈 자고 있는데?
อ่ะ
이거 하, 이거 해도?
ตั้งใจกันเทนะ
오, 이쁘다.
พรเนาะของของพวกเราทุกคนนะครับ ก็ให้โอกาส
이쁘게 써줬어요.
ครับ
พี่น้องที่เขามีหัวใจในการรับใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐ
เราจะมาปลุก energy ของเรานะหลังจากเราเหนื่อยๆหลายสิ่งแล้วเราก็จะมา
ขอจงเชื่อใจและวางใจในพระเจ้า ในทุกย่างก้าวที่เราเดินนั้นพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ แม้ในยามที่เรามองไม่เห็นแต่รู้ไว้เถิดว่าพระองค์ทรง
เป็นคนคนเดียว
ใช่
โอ้ย
นี่
โอเคอยากจะอยากจะดูอ่านด้วยกันนะครับสดุดี สี่สิบหก บทที่สี่สิบหกข้อที่สิบนะครับ หนึ่งสองสาม
จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยก
ที่เราจะขาดไม่ได้ ขอพระองค์ทรงในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน พระเจ้าเกียรติพระเจ้า